สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง มายเฮาส์ คิวดีwirayatarot ให้แม่หมอเนตรเป็นผู้อ่านไพ่ทำนายข้อความกันให้ทุกคนได้รับรู้และรับทราบกันนะคะ วันนี้วันนี้นะคะ แม่หมอเนตรจะพาทุกคนมาอ่าอ่านไพ่ในหัวข้อที่ว่าไพ่สามใบบอกเล่าข้อความ โดยสำหรับไพ่ที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ The Right Seer Tarot นะคะ แม่หมอได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่สามใบที่ได้นั้นมีไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกที่ได้นะคะ สี่ถ้วยค่ะ Four of Cups ใบถัดมานะคะ ใบที่สองก็คือ เก้าไม้เท้าค่ะ และใบสุดท้ายใบที่สามของเราคือ สามถ้วยค่ะ Three of Cups นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานโดยรวมของวันนี้เป็นอย่างไรนะคะสำหรับไพ่สามใบบอกเล่าข้อความ ตัวคุณในเวลานี้ในตอนนี้อยู่ในช่วงของการที่เอ่อมีการรอคอยอะไรบางอย่างที่อยากจะให้ตัวเองนั้นน่ะมีความรู้สึกดีขึ้น มีมีมันมีความเบื่อหน่ายเล็กน้อยและอยากยังไม่รู้ยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจเรื่องบางเรื่องที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ และมีการรอคอยรอคอยเรื่องราวเรื่องบางเรื่องเรื่องราวอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณน่ะกลับมาสดชื่นสดใสและมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับ เอ่อ การรอคอยอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณนั้นมี passion มีพลังงานของการเติมเต็ม การทำบางสิ่งที่มันมีไฟทำให้ตัวเองมีไฟในการได้กลับมาทำในสิ่งต่างๆที่ที่ทำให้ตัวคุณนั้นน่ะ เอ่อ ทำในสิ่งที่ชื่นชอบ ได้ทำในสิ่งที่ชื่นชอบ สิ่งที่ประทับใจทำให้ตัวเองมีความสุขและเติบโตไปด้วยในเวลาเดียวกัน ในช่วงเวลาตอนนี้คุณมีความ กังวลและไม่แน่ใจในเรื่องบางเรื่อง ที่คุณ คุณ คุณยังไม่มั่นใจและยังไม่แน่ใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คำตอบบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณ คุณรู้สึกว่า ฉันจะต้อง คุณรู้สึกว่าฉันจะต้อง อืม อยู่กับสถานการณ์การรอคอยตรงเนี้ย หรือการที่มันไม่ได้รับคำตอบอะไรที่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ ไปอีกนานแค่ไหน จนตอนนี้คุณ คุณเริ่มถอดใจ เริ่มอยู่ในสถานะ สภาวะสถานการณ์ที่ อืม ถ้า จากนี้ไปมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณจะกลับมารักตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอ่ะต้องการ แล้วก็จะปล่อย ปล่อยทิ้งเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องของความรักที่คุณไม่มั่นใจหรือไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนใดๆเลย ให้มันเคว้งอยู่ตรงนั้นโดยที่จะไม่พยายามหาคำตอบอะไรอีกแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันดีกว่าค่ะว่าไพ่สามใบนั้นอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะเล่าข้อความอะไรให้กับทุกคนได้รับรู้และรับทราบกันนะคะ ในเรื่องของการงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ อ่า มันเริ่มมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามา ในตอนนี้ให้คุณได้รับผิดชอบ และมันอาจจะมีเรื่องที่คุณตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ มีเรื่องที่คุณคาดหวังเอาไว้และไม่ได้คาดหวังเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งตัวคุณเองเลือกเลือกที่จะจัดการสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณเองก่อนในตอนนี้ และ อ่า พยายามทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด อะไรที่ดูเหมือนว่า อ่า สามารถที่จะ อ่า คุณจะจัดความสำคัญก่อน และอะไรที่ดูเหมือนว่าสามารถที่จะ อ่า ชะลอไว้ก่อนได้ หรือ เอ่อ ให้ ให้ความสำคัญไว้อันดับหลังๆท้ายๆก่อนได้เนี่ย คุณก็จะ อ่า ค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่าง แล้วก็ทำไปตามสเต็ปที่คุณวางแผนเอาไว้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นไปตามแผนที่คุณได้คาดหวังและตั้งใจเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะมีหลายเรื่องที่เข้ามาให้คุณในบางครั้งที่ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ รู้สึกว่าบางทีเราก็ยังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากในตอนนี้นะ แต่มันปฏิเสธไม่ได้ โอเค ในเมื่อมันปฏิเสธไม่ได้เราก็ขอเลือก เลือกให้เวลากับตัวเองและจัดความสำคัญ ลำดับความสำคัญต่างๆให้กับตัวเองก่อนแล้วกัน อันไหนที่ฉันทำได้ หรืออันไหนที่ฉันยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ ฉันก็จะเคลียร์ให้เวลากับตัวเองเคลียร์เรื่องต่างๆไว้ก่อน แต่สุดท้ายแล้วเรื่องทุกอย่างมันจะเสร็จและจบสิ้นด้วยดีนะคะ ทุกอย่างการงานหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณมันจะเป็นไปในตามแผนที่คุณ คุณทำเหมือน เหมือนสร้างเอาไว้ วาดเอาไว้ว่า อ่า ระดับสเต็ปนี้ สเต็ปนี้ ทำอะไร ทำอะไร แล้วก็มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดี ประสบความสำเร็จ มีความสุข แฮปปี้ ช่วงเวลานี้ในเรื่องของการงานของคุณเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณเติบโตมากขึ้นด้วย และสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในตอนนี้ของคุณน่ะ เข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนบททดสอบ เป็นจุดที่ทำให้คุณน่ะได้ อ่า ถามใจตัวเองดูหลายๆครั้งว่า อ่า ฉันจำเป็นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างไหม และทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาให้ฉันทำเนี่ย มันมีคุณค่าและมีความหมายกับฉันอย่างไร ในทำนองนี้ก็คือ คุณจะได้เรียนรู้กับทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆของคุณ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบบางส่วนที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะต้องทำ มันก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะได้เติบโต ได้เรียนรู้ในเวลาเดียวกันด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันดีกว่าค่ะ การเงินของคุณในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่มันจะหมด หรือ เอ่อ จำเป็นจะต้องใช้จ่ายไปกับ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ และก็มีโอกาสที่จะได้รับมา แล้วก็เสียออกไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งตัวคุณเองก็พยายามที่จะควบคุมและ balance เรื่องราวตรงนี้ให้ดีที่สุดในเรื่องของค่าใช้จ่าย เอ่อ สิ่งต่างๆ และมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆตรงนี้มันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะสูญมีโอกาสที่จะสูญเสียไปมากกว่าได้รับมา อ่า และส่วนมากจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ความสบายใจ เรื่องของความสุข ความบันเทิง การ การที่ได้นำไปจับจ่าย หรือนำไปกิน นำไปบริโภค ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น บางคนมีโอกาสได้ เอ่อ ใช้จ่ายไปเรื่องของการท่องเที่ยว ได้ไป เอ่อ ไปเพื่อแบบการเดินทาง การท่องเที่ยว การเดินทาง นัดเจอเพื่อน กินเลี้ยง สังสรรค์ ทำนองนี้เลยนะคะ ซึ่ง ตัวคุณเองก็ ก็พยายามที่จะประคับประคอง ดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆให้ดีที่สุดนั่นแหละ มีทั้งรับเข้ามาและจ่ายออกไป ถามว่ามันจะแย่ไหม มันก็ยังไม่ถึงกับแย่ ยังสามารถที่จะประคับประคองให้อยู่ในระดับที่ตัวคุณเองไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนสบายใจได้ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายตอนนี้นะ ก็จะมีในเรื่องของความคิดอารมณ์ที่มันอาจจะมีความเบื่อหน่ายสักเล็กน้อย แล้วก็มีเรื่องของการอารมณ์ที่มันค่อนข้างจะแปรปรวนในช่วงเวลานี้ มีอาการหงุดหงิดบ่อย หรือรู้สึกมีหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ค่อยได้ดั่งใจในบางครั้งบางช่วงเวลา แต่ตัวคุณจะสามารถจัดการแล้วก็แก้ไขทำให้ทุกอย่างมันกลับมาอยู่ในระดับที่ดีและโอเคได้ ด้วย ด้วยวิธีการต่างๆที่อาจจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อน เอ่อ ได้ทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รัก เอ่อ ได้ชมธรรมชาติบรรยากาศสัมผัส อ่า สิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วมันจะทำให้คุณอารมณ์ดีสดใสขึ้น ไอ้มันจะช่วยบรรเทา บรรเทาอาการความหงุดหงิด ความ ความวิตกกังวลที่มันเป็นอารมณ์ที่มันเชื่อมต่อมาจากความเบื่อหน่าย ความไม่สบายใจ แล้วทำให้เหมือนกับว่าเรา มันมีความฟุ้งซ่านและยากที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลไปนะคะ คุณทุกครั้งที่ เอ่อ คุณเริ่มรู้ตัวว่า เอ่อ สติและความคิดของคุณเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว คุณ คุณจะพยายามประคับประคองและดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในจุดที่ อ่า สบายใจได้ด้วยสติปัญญาแล้วก็การรู้เท่าทันในอารมณ์ของตัวเองเสมอ ค่ะ บางคนในช่วงเวลานี้ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพอารมณ์เนี่ย <laughs> บางคนนะแม่หมอจะบอกว่าบางคนบางคนเลยคือ จะมีอารมณ์ความรู้สึกว่าอยากซื้อในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองอยากได้ แล้ว แล้วเหมือนกับว่าอาจจะได้ซื้อหรือยังไม่ทันได้ซื้อแล้วมันก็ไม่ชอบ มีเคยมีความชอบแล้วก็ไม่ชอบขึ้นมาแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดนะคะ คนโสดลึกๆแล้วมีการรอคอยใครบางคน ที่อยากจะให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเติมเต็มในชีวิตที่ทำให้เหมือนเรากับ สิ่งที่มันขาดหายไปในเรื่องของ ความรักเนี่ย อยากให้มีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา เอ่อ เหมือนเป็นคนที่ สถานะเรียกว่าแฟนนั่นแหละ แต่ว่าสามารถที่จะอยู่เคียงข้างเราได้ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักที่ปรึกษาคนคอยให้กำลังใจ คือเป็นได้ทุกๆอย่างสำหรับกันและกัน ไม่ได้เป็นแค่ใครคนหนึ่งที่เรียกว่าแฟน แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ ยังเป็นช่วงอารมณ์ช่วงเวลาที่คุณแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครคนนั้นเข้ามาไหม หรือในบางคนก็มีเข้ามาแหละ แต่มันกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของมิตรภาพมากกว่า เพราะคุณรู้สึกว่าคุณ คุณรอคอยใครบางคน โดยที่คุณยังไม่ได้พร้อมเปิดใจให้กับใครทุกคน ที่จะได้เข้ามา อ่ะ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใน ในความสัมพันธ์ของคุณ มีการรอคอยใครบางคนที่จะเข้ามารัก แต่ก็ไม่พร้อมที่จะรักหรือให้ความรักกับทุกคน เริ่มถ้าจะทำอะไรก็ตาม จะพูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม ขอให้เริ่มจากการ พูดคุยในลักษณะของ การเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะถ้าคุณไม่ได้ถูกใจคุณก็อาจจะไม่ได้เลือกที่จะปฏิเสธ แต่คุณจะมีเส้นบางๆที่ทำให้เขารู้ว่า เออ คุณกับเขาอ่ะ มันคงเป็นได้แค่มิตรภาพดีๆ เป็นเพื่อนที่ปรึกษากันได้อะไรทำนองนี้ แต่ แต่คุณไม่ ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เป็นแฟน หรือเข้ามาเป็นคนรักของคุณ ในทำ ทำนองนี้ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่ไม่โสด ถ้ามีเรื่องผิดใจกัน เรื่องที่งอนกันเล็กน้อย ไม่เข้าใจกันในบางอารมณ์ เป็นอารมณ์ของคนขี้งอนขี้น้อยใจ แล้วก็แบบอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ขัดใจกันเล็กน้อยแล้วไม่ยอมกัน รู้สึกว่าอยากได้รับการเอาอกเอาใจมากเป็นพิเศษตรงนี้ อาจจะต้องเบาลงสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ แต่ติดอาจจะติดเพียงเรื่องของอารมณ์ ความ ความที่เราอาจจะอยากให้เขาสนใจใส่ใจดูแลเรามากในแบบที่เราต้องการ ซึ่งอันนี้แม่หมอไม่ได้ energy พลังงานว่า อ่า ความความสนใจใส่ใจของเขานั้นน่ะมันมากน้อยสำหรับคุณมากเพียงใดแต่ แต่ทุกครั้ง ที่ เขาให้ความสำคัญและให้ความสนใจกับคุณน่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีมาก แล้วมันเลยทำให้คุณเหมือนคุณติดนิสัยเด็กเล็กที่อยากให้เขาเป็นฝ่าย ยอม คอยตามง้อ คอยเอาอกเอาใจ คอยให้ความสำคัญและให้ให้ความสนใจให้ความใส่ใจกับคุณ ฉะนั้นถ้าคุณสามารถที่จะลด อารมณ์ความขี้น้อยใจของตรงนี้ของคุณลงไปได้เนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่น่ารักมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ